สุดยอดพระคาถาหลวงพ่อเกษม เขมโก บทนมัสการพลังพระธาตุทั่วอนันตจักรวาล เพิ่มพลังบุญหนุนนำดวงดี เร่งโชคลาภรับทรัพย์ วันทามิ เจดิยัง สัพพัง สัพพัฏฐาเน สุปฏิสถิตาสีลธาตุง มหาโพธิง พุทธลูปัง สักกาลัง สัทธา นาคะโลเก เทวโลเก ดาวติงเส พรหมโลเก ชมพูทีเป ลังกาทีเป สีลธาตุโย เกสาธาตุโย อะระหันตาธาตุโย เจดิยัง คันทกุตี จตุลาสี ติสหัสสะ ธัมมขันธา ปาทเจดิยัง